ขอเจริญพร สมาชิกกลุ่มยอดเศรษฐี แล้วก็ขอเจริญพรบอสเอเนาะ วันนี้มีประสบการณ์ก็เมื่อเช้านี้ก็เป็นงานศพเนาะก็ทำบุญกระดูกเสร็จปุ๊บอาตมาก็ได้ไปเดินทางไปบริจาคโลหิตที่ของสภากาชาดไทยเนาะที่มามารับที่วัดกรวด เมื่อเช้านี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง คือเสร็จจากงานก็ปุ๊บก็ไม่ได้แต่งไม่ได้เตรียมอะไรไปปุ๊บก็รีบไปเลยไปงานไปเพื่อจะไปบริจาคโลหิต แต่พอไปถึงทำตามขั้นตอนลงกรอกประวงประวัติอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วอาตมาก็ไปเจาะเลือดตรวจเลือดว่า กรุ๊ปไหนอะไรไงตรวจว่าค่าเลือดได้ผ่านหรือเปล่าวัดวัดความความดันอะไรผ่านหรือเปล่าอาตมาจะมาบอกประสบการณ์ คือเข็มเจาะเจาะเลือดเนาะเขาจะเจาะเลือดเพื่อจะเจาะเอาไปตรวจ ครั้งแรก เข็มแรกนะพยาบาลผู้ชายมาทำการเจาะ จะเป็นสปริงอ่ะดีดแป๊กแป๊กเข้าไปปุ๊บใช่ไหมเพื่อจะเจาะเลือดให้เลือดซิบออกมาแล้วก็จะเอาเข็มมาเอาเลือดนั้นออกไปแล้วก็ไปตรวจในเครื่องวัดเครื่องตรวจเลือด มันเหตุการณ์อะไรมาปุ๊บแทงครั้งที่หนึ่งเลือดไม่ออก แทงครั้งที่สองเลือดก็ไม่ออกคือเขากดแป๊กแป๊กสองครั้งเขาเลยว่าพระอาจารย์พระอาจารย์ <laughs> อันนี้หรือเปล่าพอออกได้ไหมอาตมาก็เลยล้วงขึ้นมามาล้วงอ่าถุงนี้จะเป็นถุงที่มีพระของหลวงปู่ศิลาทั้งหมดเลยพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ปิดตาหลังเสือแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งพระปิดตาเนาะแล้วก็บัตรประชาชนของอาตมาที่อยู่ในนี้ก็ออกมาออกมาปุ๊บก็วางใส่ย่ามไว้ใส่ย่ามไว้ปุ๊บเขาก็เลยเปลี่ยนเข็มใหม่เข็มแรกน่ะอันแรกเนี่ยยิงไปสองครั้งเจาะไม่เข้าเขาก็เลยว่าสงสัยเข็มไม่ดีหรือว่าเข็มไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่มาพอเปลี่ยนตัวใหม่มาปุ๊บเหมือนเดิมเอ๊ะทำไมยิงไม่เข้าอาตมาเลยมาเอะใจว่ายังถอดไม่หมดนี่ก็เลยว่าอ่ะถ้างั้นก็เอานี่มานี่อาตมาเพื่อเตรียมว่าจะไปเลี่ยมเอาไปเลี่ยมแต่ว่าหาร้านที่จะเลี่ยมในบ้านกรวดไม่มีก็เลยตั้งแต่ได้มานะว่าจะไปเลี่ยมก็ไม่ได้มาสักทีไม่ได้เอาไปเลี่ยมสักทีเนาะก็เลยเอาออกเลยใส่ย่ามไว้ ครั้งก่อนที่ว่าเข็มที่สอง เจาะยังไงก็ไม่เข้า เจาะยังไงเลือดก็ไม่ออก หมอเลยบอกว่าพระอาจารย์ มีอีกหรือเปล่าวางย่ามได้ไหมหรือว่าว่าอาจารย์ถอดสวดสวดถอนได้ไหม อาตมาก็เลยนั่งทำใจนิดนึงก็อ่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนเข็มอีกเข็มหนึ่งเป็นเข็มที่สามนะเป็นเข็มที่สาม หลังจากที่เอาองค์นี้ออกมาใส่ย่ามแล้วก็เอาย่ามให้ผู้ชายให้โยมผู้ชายถืออ่าเขาจะใส่เสื้อสาธารณสุขอ่าก็เลยว่าอ่าโยม ฝากหน่อยฝากถือหน่อยก็เอาเอาพระ เนี่ย ที่ออกจากตัวอาตมาองค์สุดท้ายก่อนที่จะเจาะเลือดตรวจเลือด เนาะออกจาก นี่แล้วปุ๊บเรามาใส่ย่าม แล้วก็ ให้ฝากให้โยมถือ สุดท้ายมาปุ๊บ แป๊กเดียวเลย เลือดไหลปี๊บออกมาก็ตรวจได้ปกติ ก็จะเลยจะมาขอขอบคุณบอสเอเนาะก็คือว่าไม่ได้ว่าลองของลองอะไรหรอกก็คือว่า ติดตัวอาตมาไปที่งาน ไปทุกที่ทุกอย่างก็คือว่า เจอร้านเลี่ยมร้านอะไรเนี่ยก็จะได้ไปเลี่ยม อ่าก็เลยติดตัวไว้ตลอดอยู่ในย่ามอยู่ฝั่งทางขวามือของอาตมาอยู่ฝั่งทางนี้ ส่วนทางนี้จะเป็นทาง ซ้ายมืออยู่ทางหัวใจหน้าหัวใจจะเป็นบัตรประชาชนบัตรอันนี้ก็จะใส่ในกระเป๋าข้างนี้ไว้ในอังสะ เนาะแล้วก็ มืออาตมาก็ไม่ได้ว่าจะด้านอะไรนะ เดี๋ยวให้ดูนิ้ว เอ ดูนิ้ว นี่ นิ้วกลางข้างซ้ายนะอาตมาจะให้ ให้เขาเจาะเจาะเลือดตรวจเลือดเนี่ยคือนิ้ว นิ้วข้างขวาไอ้ข้างซ้าย แล้วจะให้เจาะบริจาคเลือดนี่คือแขนข้างขวาที่จะบริจาคเลือดคือแขนข้างขวา ตอนเดินเข้าไป ก็คือเราถือย่ามไปนั่นแหละ คือตรวจเลือดเจาะเลือดได้ตรวจได้เรียบร้อยแล้ว แต่คราวนี้ก็ลืม คราวนี้ ก็เอาย่ามวางไว้บนหน้าอก วางไว้บนหน้าอกอยู่ คนแทงเข็มบริจาคโลหิตแทงไม่เข้า ก็เลยว่าอ๋อโยมถ้างั้นเอานี้วางไว้บนหัววางไว้บนเก้าอี้ให้หน่อย ก็เลย เจาะได้ได้บริจาคเลือด หลังจากบริจาคเลือดเสร็จกลับมาก็เพลียๆก็นอน ก็จำวัด พึ่งฟื้นแล้วก็จะมาอัดวิดีโอแล้วก็ขอขอบคุณบอสเอที่ จัดสร้างวัตถุมงคล บารมีของหลวงปู่มหาศิลา บารมีของครูบาอาจารย์บารมีของ ผงจินดามณี อาตมาเชื่อแล้วว่า ศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังของจริงของแท้ อาตมาไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปลองของหรือว่าอะไรเลย มันเป็นการที่ติดตัวอาตมาอยู่ตลอดเวลา เนาะไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ปรามาส แต่ด้วยความก็คือเราต้องการเอาไปเลี่ยมเอาไปอะไรก็คือติดตัวไปนั่นแหละเนาะแต่ว่าก็ขอเวลานั้นก็ ถอดออกมาก็ขอปู่อยู่ว่าปู่ขอปล่อยมันให้ออกหน่อยนะ ก็ให้ปู่ทำให้มันได้เถอะผมจะได้บริจาคเลือด <laughs> อะไรมันได้สำเร็จไปเนาะยังไงก็ขอบคุณบอสเอ ที่จัดสร้าง วัตถุมงคลดีๆเข้มขลัง ให้ศรัทธาญาติโยม ได้บูชา ได้ ไว้ใช้ ในทาง ที่ถูก ที่ควรเนาะใครได้ครอบครองแล้วก็ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยด้วยบุญและบารมีขอให้ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์แล้วก็ขอให้คุ้มครองชีวิตของทุกคนให้ปลอดภัยทุกคนสาธุเจริญพร